สวัสดีครับผม พบกันตอนแรกๆครับผมอาจารย์ทุกท่าน อ่า วันนี้ผมเฮ็ดพะเนียด แล้วพอดีละอาจารย์แล้ว พะเนียดแตะ อ่าต่อจากหมู่บ้านนี่ครับผม ต่อจากหมู่บ้านนี่ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ เป็นพะเนียดสองชั้นธรรมดานี่แหล้วครับนี่ เรียบร้อยครับผมเนี่ย พะเนียดน้ำท่วมครับ <laughs> สร้างแต่ตอนน้ำท่วมนะครับเนี่ยอาจารย์สร้างแต่ น้ำท่วม นะ สิได้ ติดต่อไปทาง พี่ทาง นครพนมครับผม เอาลองขั้นฟาดเบิ่งอาจารย์ ครับนี่ครับ เลียน ขวดบักไงครับเนี่ย จังไรก็อยู่แล้วครับเนี่ยเพราะว่า ได้มันอุ่มอยู่แล้วครับ อ่า ก็สิว่างใส่พื้นให้มันตัดกับสีพะเนียดแหละอาจารย์ถ้าว่างใส่ โต๊ะอะไรกะบ่นั่นครับมันดำเกินไปนะ เลยสิบ่ได้ชัด ครับผมเนี่ย บ่หนักดอกอาจารย์เบิ่งแล้ว ปกติ ไม่ ไม่หนักมันสิอันนั้นนะอันนี้เป็นเครือใส่ตันครับค้อนครับ เอา สำแหนงใหม่ให้อาจารย์ อันนี้ประตูข้างครับผม ประตูข้าง อ่า ครับ นี่ล็อกตัวเดียวครับเนี่ยล็อกล็อกอยู่กลางตัวเดียวครับผม เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดประตูข้างนี้อยากเฮ็ดยากจังหน่อยอาจารย์แต่เฮ็ดวิธีนี้ แต่ว่าก็ล็อกได้ครับเนี่ย ติดกาว ล็อกตัวเดียวก็อยู่แล้วครับเนี่ย นะครับ อันนี้ตอนนี้ติดกาวอยู่ครับกาวมันติดอยู่ผมหยอดกาว อ่าใส่ เบื้องด้านนี้ครับผม อ่าเบื้องด้านนี้ก็เอาพอใส่อยู่ดอกครับผม สปริง ใส่ได้ครับผม อ่ะ หนาสั้นใหญ่จังหน่อยอาจารย์หนาสั้นก็ ตุ่ม ประโจมมันก็ตุ่มมันก็ใหญ่อยู่ครับเนี่ยใหญ่ก็ธรรมดาแล้วครับสมส่วนมันละอาจารย์ อืม ครับผม ผมบ้านนี้แหละครับผมอ่ะมันนี่ เรียบร้อยเรียบร้อย ยังแต่ หัวสาวครับผม ยังไดคัน หัวสาวบ่มีก็สิติดไปนำอาจารย์ ติดหัวเสาไปพร้อมแล้วอาจารย์ถ้าถ้าถ้าเจ้าของเพิ่นเอาว่าหัวเสา แล้วแต่ครับ เฮ็ดให้ได้หมด คุ้มกันมื้อนี้แหละครับผมอาจารย์ แล้วแล้ว หายเมื่อยแล้วครับบาดเนี่ยเอาอาจารย์เออเริ่มล้างต่อไปแล้วอาจารย์ เอาครับผม ครับนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆครับผม สำหรับช่างต๋อยมื้อนี้ครับผมเฮ็ดชิอันนี้เฮ็ดพะเนียดครับผม ถ่ายคลิปก็สิมี การ มารับพะเนียดอยู่ครับผมมื้อนี้อ่ะสวัสดีครับผม